ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะจ๊ะเด้อสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า มาแต่เว้นคือเก่าเด้อท่านผู้ชม สวัสดีวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางเบิ่งผลของมือว่านกันก่อนเด้อท่านผู้ชม เป็นจังใดกันเนาะท่านผู้ชม สำหรับผลฮานอยเมื่อวานแอดมินกะเจาะบ่เข้าอีกแล้วเด้อท่านผู้ชม ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อแต่เลขเด่นเลขรองเฮากะยังบ่หลุดเด้อท่านผู้ชมแล้วกะเลขในตารางยังบ่หลุดเด้อท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่ง ดีๆเด้อจ้าเด้อ สำหรับสายวิ่งเด่นรอง กะกะยังมาคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานนี้เข้ารอบพิเศษ สองหนึ่งหนึ่งสองเนาะจ้ะเนาะสองหนึ่งหนึ่งสองถ้า สามตัวก็คือแปดสองหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ หกชุดเด่น บอเข่าเนาะจ้ะเนาะบอเข่าหลายมือแล้ว สำหรับมื้อนี้ ไปเบิ่งเลขเด่นในตารางกันต่อเลยเนาะจ้า แอดมินก็ขอโทษทุกท่านเด้อจ้าเด้อเพราะว่าแอดมินกะเจาะบ่เข่าหลายมือแล้วเนาะจ้าเนาะ ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่ง ดีๆก่อนจะตัดสินใจไปลงทุนเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางเลขฮานอยแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้าเด้อ ท่านใดที่สนใจครีมทาฝ้าตอนกลางคืนเนาะจ้าเนาะโทรเข้ามาสั่งได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะเมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยนะคะสำหรับครีมชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีนะคะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้โอนได้นะคะสำหรับครีมก็จะเป็นตลับสีนี่เนาะจ้ะเนาะจะเป็นสีฟ้ากับสีขาว จะมีสองตลับเด้อจ้ะเด้อใส่สีฟ้าก่อนค่อยใส่สีขาว ทาก่อนนอน ทาบางๆก่อนนอนนะคะ รูขุมขนกระชับเนาะจ้ะเนาะ เป็นครีมยารักษาฝ้าสำหรับทาก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาสั่งได้เลยเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเลขเด่นในตารางกันเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขในตารางนะคะ ศูนย์หนึ่งแปดเก้าสองหกนะคะ เลขในตารางนะคะ เด่นศูนย์และรองหนึ่งนะคะ สำหรับสายวิ่งเฮ้านี่กะยังบ่พลาดเนาะจ้ะเนาะ แต่แอดมิน จับคู่ให้บ่เข้าหลายมือติดแล้วเด้อจ้าเด้อ หกชุดเด่นนะคะ ท่านผู้ชมจับไปแล้วเลขในตารางจับเองได้เลยเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าหกชุดเด่นนั่นให้ซ่อมเบิ่งก่อนเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าแอดมินเจาะบ่เข้า เก้าสอง เก้าหก ศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์หกและ หนึ่งเก้านะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แนวทางเลขฮานอยร่วมสามรอบในตารางเดียวกันเด้อจ้าเด้อรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วคือหยุดนะคะ ถ้าเลขในตารางเขาแล้วโอกาสจะมาก็คือยากเนาะจ้าเนาะสำหรับท่านใดที่ได้รอบแรกแล้วคือหยุดเด้อจ้าเด้อแอดมินเน้นให้สู่รอบเนาะจ้าเนาะรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะ สามชุดเน้นเด้อจ้าเด้อ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ